อยากแตกใส่หน้าเอ้ยไม่ใช่
จะดูรีอยู่เกือบสำลักไอ้สัส
เออ
เอส เอ็ม จี ขอโทษครับ
<laughs>
แล้วพี่เติมมาพีร้อยเหรอ
คุยกับใคร
เขาถามเองอ่ะเขาถามมึงอ่ะคุยกับใคร
อยากเป็นนางฟ้าหรืออยากเป็นทีราครับเอ๊ะ
อืมไม่ค่ะไม่ได้อยากเป็นนางฟ้าหรืออยากเป็นนางอะไรนะอยากอยากเป็นนาย
หรอเรียกกูว่านาย
<laughs> ไปดิไปเลยไปเลยไปเลยกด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 เลยเพื่อน
เฮ้ยดำทำไร
เธอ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 จะกดนี่หรือว่าเธอจะกดเรา
นี่
เอ๊ะ
เย้
ดำเรามี quest อะไรอีกวะนะ
เควสหาแฟนมีหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเราฆ่าน่ะ ว่าจะนอนไม่นอนแล้วกูอ่ะไอ้เหี้ยดำโพยังกี้
กันเลยละกัน
ขอห้าวๆเลยครับ พอดีอยากแตก
นี่
อยากแตกใส่หน้าเอ้ยไม่ใช่
จะดูรีอยู่เกือบสำลักไอ้สัส กูกันอยู่เมื่อกี้นะ
กั้นอะไรคะกั้นใจไม่ให้รักเราใช่ไหม
โอ้ยโอ้โหอย่า
กันน้ำอะครับไม่ให้แตกเลย
อ๋อ
จังไรแกเฮ้ยเล่นอะไร
ทำไมครับอมน้ำอยู่เหรอพี่
เล่นอะไรกันก็ไม่รู้
พี่พี่พี่อมขี้มาบ้วนใส่หน้าหนูเธอพูดขนาดเนี้ย พี่จะอมขี้ไหมคะ
โนผมอะ
อ๋อไม่หนูให้อมขี้บ้วนใส่หน้าหนูเลยนะเออ
อ๋อ ผมยังผมไม่อมอะไม่เอา
โอ้โหของเกลือเหลือเกิน หลังๆแล้วบ่มีปืนเลย
คน
อืมปหลังทำอะไรคะทำทำทำอะไรคะ สงสัยอยากโดนทำอันเนี้ย
ปั่นจัดไม่มีอารมณ์จะเล่นเกมแล้วเนี่ยกู
อืม
สวย
เธอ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 โอ้โหดโหดโหดโอ้โหสุดยอด
แตกแตก
แตกเหี้ยไม่มีใครแตกเลย
มาหน่อย
แป๊บนึง
มันชุบได้แล้ว
อยู่ล่างอยู่ล่าง
มาหน่อย
เฮ้ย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 โอ้อยู่นอกโอ้โอ้
เดี๋ยวซ้ายมา
ไอ้ดำดึงก่อนดำดำดึงก่อนดำดำเออสวยเพื่อน
เห็นไหมข้างบนนี้มีไหม
เห็น ระเบิดไปกิน เรียบร้อย
โอ
เรียบร้อยก็มาดิครับไอ้น้อง
้เรียบร้อย ตัวสลิง
โคตรเก่งอ่ะโหผู้หญิงแบก
ยิงเก่งอย่างเดียวเหรอครับ
โอ้ยเอาเก่งด้วยน้อง
เกินไปเกินไป
เอาใจใส่
Marked a location. Watch out!
โอ้ย
กำแพงกำแพง
ไอ้สัส คนอื่นแม่งไม่ปาดมาปาดกูไอ้เหี้ย
จะน็อกแล้วจะน็อกแล้วโอเคโอเค
ยิงแต่กูเย็ดแม่ไอ้สัส
<laughs> เออ
กูโดนอยู่คนเดียวคนอื่นไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้
โดนดิมัน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวชุบให้
ยิงเราอยู่แต่แก
โว้
สอง เอส เอ็ม จี ขอโทษครับ
<laughs> ทันเหรอขอโทษทันเหรอ มันตายเลยไหม
ได้เลยครับ
แล้วเธออยากตายไหม
ครับอยากแตกอ่ะ
เฮ้ยอยากเอ้ยแตกกับตายมันก็เหมือนกันแหละเธอ
ต้องเคยเหรอ
อืมเคยแล้วดิไม่เคยได้ไงอ่ะ เธอเธอเธอแล้วเธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไรเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งชื่ออะไรเบอร์หนึ่งชื่ออะไร
ชื่อพี
พีพีเหรออุ้ยเฮ้ยชื่อของกันเลยว่ะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋ออีกแล้ว
เอาชื่อพิงพีพิงพีพิงพีพิงโอ้โห
อ๋อเออเข้าอันนี้เข้าแล้วมึงชื่ออะไรเพื่อน
มึงชื่ออะไรครับเพื่อนมึงอะมึงชื่ออะไรครับเพื่อน
ชื่ออะไรชื่อมด
ชื่อมอสอุ้ย
อ๋อ
นี่ชื่อชื่อชื่อแบบไม่น่าอันนี้ก็คู่กันค่ะอันนี้คู่กันค่ะเนื้องอกอันนี้เนื้องอก เบอร์หนึ่งเนื้อคู่ครับอันนี้เนื้องอก
ไอ้กูจะหลุดไอ้เหี้ยกูไม่มีอารมณ์จะเล่นเกมเลยกู
I got supplies.
หลุดหลุด
ยิงใครไม่โดนแล้วเด้อ
หลุดนี่เติมเยอะอะครับหลุดเนี่ย
ไม่ใช่หมายความ
แหมบันนี่ ยิงแต่บอทนะเธอเนี่ย
ผมมีลูกเขียวไม่มีลูกเขียดแต่อยากมีลูกของ
ก็ได้นะเดี๋ยว
Marked a location.
เราอะครับ
ไอ้ลูกของเราก็ต้องมาปั๊ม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  เอาก็ต้องปั๊มก่อนมาล่ะ ถ้าถ้าไม่ปั๊มมันมีไม่ได้นะ ไม่ใช่ประกาศนะจ้องตาแล้วท้อง ดีนะปวดแค่กรามถ้าปวดอย่างอื่นนี่แบบ
เคสแน่นอน
เอาออกยากเลยนะ
หยอดหยอด หยอดไม่หยุด
เคสแน่นอน
หยอดไป โอ้ยไม่จะให้เราช่วยหยอดปะล่ะหยอดหยอด ข้าวต้ม
I got supplies.
มามาหม วกหนึ่งเกาะหนึ่งโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยอุ้ยคุณออกเหรอขอเลยไหนอ่ะ
I got supplies.
ไหนวะเนี้ย ฝั่งนู้น
อยู่ในกางเกงครับ
เฮ้ยงั้นขอจับหน่อยนะ
พอดีอยากแตก
จับตรงนี้ที่หัวใจ
อยากแตกใส่หน้าอ๋อไม่ใช่
กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู
จับผิดนะ
เฮ้ยจับผิดจับจับผิดก็จับผิดเลยครับชอบเลย มา
จับไปนึกว่าคูณแปด
โอ้โหนึกว่านึกว่า scope red dot เล็กเหลือเกิน
ไอ้มดเขาบอกของมึงเล็กอ่ะ โคตรหยาบ แต่กูกูไม่ยอมนะกูบอกเลย
เออเออไปไปยอมแล้วเออไปต้องจัดแล้วล่ะ
ไอ้กูกูไปแล้วกูบอกเลย
ไปไหนฮะไปไหน
ไปหาเธอ
ไปทำเพิ่มใช่ไหม ตอนนี้ถ้าไม่ได้กินไก่นะเอาขี้มาปาหน้าหนูได้เลย
โอ้โห
หนูบอกเลยหนูยิงคนเดียวก็หมดแมปแล้ว
สนใจไปลงแข่งเปล่าสนใจไปลงแข่งเปล่า
งั้น ทิ้งทิ้งเขาเลยทิ้งเขาเลยทิ้งเขาลงกลางทางวิ่งไปเลยเก่งเกิน
เธอไม่รู้จักเอเราอ่ะมือปราบ เอ ดับเบิลยู บอกเลยว่าทั่วแมป
ผมมามือปราบสัมภเวสีอ่ะหมอปลาเคยดูไหม
โอ้ ไปไปครับเราไม่ใช่ผีนะจะมาปราบผีไม่ได้ เอ้ยแบงค์แบงค์มีกระสุน
เดี๋ยว
รอเก็บ
เอเคป่ะแบงค์
ต้องไปเบิกงบงบประมาณใหม่แล้ว
แบงค์
ซื้อซื้อใหม่
แบงค์
อุตส่าห์อุตส่าห์เก็บถังน้ำมันมาหนักกระเป๋าด้วยเนี่ย
ไม่เอเคแบบ เอเคไอมีกระสุนเทาไหมกระสุนเทาอ่ะ
เดี๋ยวจะหาแล้วกัน
น่าจะมีอยู่มั้งแถวนี้
แบ่งมั่ง
โหไม่
ถอดเสื้อผ้าครับถอดเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าผมทิ้ง
แม่งไม่ แม่งไม่มีวิวแวว
ไม่เอาครับห้านัดก็ห้าตัวแล้วครับ
มันบักว่าไอ้ดำ
ไม่พอดี
เก็บเก็บกระสุนเยอะไว้ก็ไม่ค่อยได้ยิง
เขาพูดตอนไหนวะ
มามาดิมาดิ ฮะฮะอยากกระโดนเหรออยากจะโดนเหรอ
เฮ้ยโอ้โหกากระโดดใส่อ่ะเพื่อนดูดิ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 
โชคดีดำ
ผมวิ่งมานี่เลยนะไม่โดน
อยากโดนเหรออยากโดนเหรอ
เขาใส่ผมอ่ะ
เรา
อืมใส่อะไรเรายังไม่ได้ใส่อะไร
เราสองคนรอดแล้วเพื่อนไป
มีผู้หญิงวิ่ง
เธอเลย
เราสองคนไปแล้ว
ตาม
บักกี้อยู่เพื่อนเดี๋ยวเราขี่ไปหารถกัน
เนื้อหอมก็งี้แหละมีแต่คนวิ่งตาม ไอ้สองคนนั้นมันเข้าขากันนะ
เดี๋ยวไปเอาบักกี้คันก่อนนะ
ใช่ใช่
เฮ้ย มันจะยิงทำที่อะไรดำ
เนี่ย รถที่
ยางเดี๋ยวยางแตกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไอ้สัตว์
อ้าว อ้าวทุกคนทุกคนไม่ได้ยินเสียงเราเลยเหรอ หนูคุยกับใครวะเนี่ยปิดไมค์คุยอยู่คนเดียวตั้งนาน
แบงค์แบงค์มีกระสุน เอ เค ป่ะแบงค์แบงค์แบงค์ ไม่เอาครับห้านัดก็ห้าตัวแล้วครับ
รู้สึกว่าอยากน็อกอะครับยังไม่เคยน็อกเลยอะตอนเนี้ย
แหมตะกี้ตะกี้ล่วงไม่พักเลยไม่ใช่หรอล่าสุด
อันนี้
อะไรลุงไม่พักอีกคนนึงนู่นเบอร์หนึ่งนู่น
ไอ้เหี้ยกูโดนยิงอยู่คนเดียวคนอื่นแม่งไม่ยิงไอ้สัตว์ คนอื่นเยอะแยะเดินอยู่นั่งข้างหน้ากูอะไอ้เหี้ยแม่งไม่ยิงยิงกูกูอยู่ข้างหลังสุด ไอ้เหี้ยอย่างมึนเลยสัตว์
ไม่เธอมันเด่นไงของเธอมันใหญ่เขาก็เลยยิงเธอ
อ๋อเออของผมใหญ่อยู่แล้วนะไม่มีใครเถียง
เอออันนี้ไม่ต้องเถียงนะโอเคป่ะอันนี้พอใจคำตอบแล้วนะ อย่าทีนี้ไม่ต้องถามแล้วนะทำไมทำไมเขาถึงยิงเธอก่อนเพราะเธอใหญ่โอเคนะ
โอเคโอเคเข้าใจ เฮ้ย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 
เฮ้ย
โอ๊ย
นอนนอนเฮ้ยเฮ้ย
มันก็จะกัดเข้าสิง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ
สโมกสโมกสโมกไอ้เหี้ย
ขึ้นรถ สมอง สมอง สมองดิ
ไอ้เหี้ยพี่ตาย
เพื่อนลงมาลงมา โอ้ย เออเอาไงดีเรา
ใคร ใคร
เอ้ยเรา mark ให้เอ้ยเราโมกให้แล้วโอ้โหเธอ
ผมจะผมจะยิงรถ
ใคร
อ๋อ
โอ้ยเฮียกูโดนแล้วโอ้ย
อ๋อ
ใครบังอาจขับรถหนี กำลังแอบอยู่หลังรถ ใคร
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ก่อนเนี่ย
น็อกอยู่ใต้รถไอ้สัตว์ขับรถหนีกูโดนซ้ำเลย
ประเด็น เอดับเบิลยูไม่ได้ใช้ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องแล้วก็คอยส่งกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการส่งส่งดาวนะคะแล้วก็ support มาทำให้เพจน้องพริ้งได้ดำเนินต่อไปได้นะคะคำพูดใดที่น้องพริ้งพูดไม่ดีนะคะก็มาดิครับ ปล่อยนะ <laughs> อยากเล่นก็ต้องขออภัยไว้ด้วยด้วยจ้า